พาเบิ่งเต่าซูลคาต้าครับ
กินกันเยอะครับ ห้าสิบได้ เกือบห้าสิบได้
ว้าว
พี่เต่ายักษ์
ถ้ากลางวันก็จะนอนหลบแดดกันอยู่
ค่ะ
จะออกมาช่วงเย็นๆ ช่วงช่วงเย็นช่วงเย็นจะให้อาหารเขาทีเดียว
พี่เขาว่ามีสี่สิบกว่าตัว เขาเขามีผสมพันธุ์ไหมคะ
โอ้
มีไข่ไหมพี่
มีครับผมมีมีไข่แล้วครับ
เนาะเขาก็ไข่แถวนี้นี่เหรอ
ใช่เขาก็จะขุดขุดไข่ครับ
อ๋อ
เราก็จะเก็บขึ้นมาฟัก
ค่ะพี่มีที่ฟักด้วยเหรอ
ฮะ มีมีจะมีกล่องกล่องฟักครับผม
โอ้โห สุดยอดเลย
เขาจะใส่กล่องไว้ครับ เดี๋ยวเขาก็จะขุดตามทราย
นี่เราจับเขาได้ไหม จับหัวได้ไหม
จับได้ครับผมจับได้หมดเลย
เนาะเขาก็เชื่องอยู่เนาะ
เขาเชื่องครับ เขาจะไม่กัด
ระวังนะ ระวังเหยียบเท้า
อันนี้เขาจะมาดู
เหยียบเท้านี่เจ็บเลยนะเนี่ย
ใช่
นะอุ๊ยอุ๊ย
โอ้
เขาจะมาดู เขาจะชินกับคนครับ
นี่กระต่ายอยู่ในนู่นค่ะอุ๊ยอุ๊ยพี่พี่ตัวนี้หิวมากเลยเนี่ยโอ้ยเพื่อนเพื่อนๆก็นอนหมดแล้วเจ้ามากินนะอ่ะ
ไหนเอาอันนี้มาให้ เอาผักมาให้อันนี้
เอามาเอาดิ
โยนมาเลย
โยนนะเชิมโอ้โหจะขึ้นแล้วนะเขามีหงายท้องไหมคะเนี่ย
ถ้าถ้าชนกันก็จะมีหงายบ้างครับ
เนาะ
แต่ว่าหน้านี้จะไม่ค่อยชน
ค่ะ
ช่วงมาก
สวย
ส่วนมากจะชนกันหน้าผสม หน้าผสมตัวผู้เขาจะหวงตัวเมีย
อืม
เก่งมากเลย กัดมือมะเนี่ย
พี่ดูออกเลยไหมนี่อันไหนตัวผู้ตัวเมีย
ถ้าต้องพลิกด้านหลังใต้กระดอง
ตัวดู มันก็ดูไม่ค่อยเป็นเลย
ถ้าพลิกต้องพลิกใต้กระดอง
อู้ อู้
ต้องประมาณไซส์เนี่ยครับ ถึงจะรู้เพศได้
อืม
ถ้าไซส์เล็ก ๆ ก็ยังยังรู้เพศไม่ได้
มาแล้วขึ้นมาได้ด้วยเหรอเนี่ยลงไปแล้วอ้วนจังเลยโอ้โห
ขี่แล้วเขาพาเดินเลยเขาพาเดินให้
หนีไปสิลูกโดดไปขึ้นหลังเต่าเลยกลัว
โอ้ทำไม
ใหญ่มาก
กลัวกลัว โอ้
ตัวนี้เกือบสามสิบปีครับ
สามสิบปี
อ๋อ
ขี่คล่อมอย่างนี้เลยนี่คล่อมอย่างนี้ได้เลย
บอกระวังข้างหลัง
เอาไหม
เดี๋ยวเต่ากัดขา
จีนั่งตรงนั้นลูก
เอาไหม
นะ
ไม่เอา บางคนก็ชอบบางคนก็นั่งขี่เลย
นี่ก็จะกินแต่กระโปรงดิฉันนะคะ
ใช่เขาจะเห็นเป็นถ้าเป็นลายดอกหรือลายสีเขาจะคิดว่าเป็นดอกไม้
มันมันเหมือนผักกาด เนี่ย เหมือนผักกาด
ใช่ครับผมเขาก็จะวิ่งเข้าหา
โตมาก
มาแล้ว
กลัว
กลัวไหมลูก
ไม่กัดครับผมแต่นี้อุ้มไม่ไหวแล้ว
โอ้นี่ตัวเมียแน่เลย
โอ้ยเหยียบเหยียบเพื่อน
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เหรอคะ
ใช่ตัวผู้ ตัวผู้เขาจะมีเดือยขึ้นมายาวๆครับ
นะครับ ทำไมเขาเหยียบเพื่อน
เขาไม่เห็นเขาไม่เห็น
เขาไม่เห็น
เอาละ
ไหวไหมอะคนเนี้ย
ทำไมเขาวิ่ง
จะจะคอยขึ้นไป
เขาวิ่งไปอ่ะ
ไม่เอานะลูกนี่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 กาแฟกับแม่
คน
ครับตัวไหน
ตัวนี้จะขี้ร้อนครับ
ตัวใหญ่ขี้ร้อน
ใช่ครับ ถ้าอากาศร้อนจัดเนี่ยเขาจะไม่ออกมาเลย เขาจะนอนอย่างเดียว
อ๋อ
สนใจกระต่ายเลยอะ
แต่ถ้าฝนตกเนี่ยจะชอบออกมาเดินเล่น
อ๋อ ซูคาต้าใช่ไหมครับเนี่ย
ซูกาต้า
เต่าทะเลทราย
ใช่ครับ
แล้วลูกออกมาเป็นตัวขนาดไหน
แต่ยัง
นิดเดียวเองครับ ประมาณสองนิ้วอะครับ
แต่ก็มีคนรับ
ประมาณ
มาแล้วครับ
รับซื้อแล้ว
ใช่ครับผมเขาจะไปเลี้ยงกันตั้งแต่เด็กๆใช่
ก็ไปทำฟาร์มครับปั้นไปต่อ
ตัวหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณพันขึ้นครับ
โอ้
ฮะ
เยอะนะ
ผมซื้อมาสามตัวสองปีแล้วยังไม่โตเลย
ถ้า
มันไม่มีที่เลี้ยง
เอ่อหนึ่งนะมันมีมันมีก็คือแม่อาจจะเป็นแม่ใหม่ครับ ลูกก็คือจะไม่แข็งแรงมากก็จะโตช้า
อ๋อ
หรือไม่ก็คือพื้นที่น้อยเขาจะไม่ค่อยได้เดินเยอะ
แต่ ใช่ใช่พื้นที่น้อยหนึ่งนะครับแล้วแล้วแต่ละตัวก็โตไม่เท่ากันอีกพี่
ครับ ใช่ใช่สีเข้มจะโตเร็วกว่าครับ
อืม
ถ้าเลือกลูกเต่าเลือกเข้มๆไว้ครับ ถ้าอยากให้โตเร็ว
อืม ครับ
มันจะมีสีอ่อนกับสีเข้ม สีอ่อนจะสวยกว่า แต่ว่าโตช้ามาก
ช้าครับ
ลิงดำน้ำแล้ว
อันนี้เลี้ยงเลี้ยงตั้งแต่เขายัง
ตัวนี้ตอนนี้ได้มาตัวใหญ่ครับตัว
ตัวเล็กๆ อ๋อโอ้ก็แสดงว่า
ไอตัวเนี้ยน่าจะเป็นชุดแรกๆเลยที่นำเข้ามาเมืองไทย เพราะมันเกือบสามสิบปีแล้ว
โอ้โห ก็แสดงว่าหลายตังค์อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ ตัวนี้พอดีเจ้าของเดิมเขาย้ายบ้าน แล้วเขาไม่มีที่พอ เขาย้ายไปทาวน์เฮาส์
อืม
อันนี้มันก็เต็มแล้ว <laughs> เขาเลยขายให้มาครับ
ก็เลี้ยงอยู่ในทาวน์เฮาส์นะพี่ เลยมันไม่โตสักที
<laughs> เพราะซูกาต้าชอบเดินชอบพื้นที่เยอะๆ
ชอบพื้นที่เนาะ
ใช่ซูกาต้าต้องมีที่พื้นที่ให้เขาเยอะ ถ้าเลี้ยงโตไวต้องเป็นอันดาบ้า
อ๋อ
อันดาบ้าจะเลี้ยงง่ายโตไว
ไออาดาบ้าคือ
ตัวดำๆใช่
ตัวอันดับหนึ่ง ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
มีอยู่สองตัวอยู่ข้างใน
อ๋อ
เขาชอบหลบอันดาบ้า อันดาบ้ามีอ่ามีครับ หลบอยู่ในเนี้ยครับ อันดาบ้าจะไม่ค่อยชอบเดินเท่าไหร่ จะชอบนอน
ว้าว
ใช่
โอ้อันนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ใช่ไหม
ตัวนี้ประมาณปีกว่าๆเองครับ อันดาบ้าโตไวครับ มีอยู่สองตัว
โอ้
อุ้ย
ขาดูเปี้ยๆนะลูก
พนันกันไหมพนันกันไหม
ตัวเท่านี้ต้องเป็นแสนแน่เลยอะ
ใช่ครับ
เนาะ
ก็เป็นแสนเลยเหรอพี่
เป็นแสนนะเท่านี้ตัวเล็กๆเท่านี้ยังห้าหมื่นเลย
เป็นแสนแล้วครับ ใช่อันดาบ้าอันดาบ้า
อืม
เริ่มต้นที่สี่หมื่นกว่าบาทห้าหมื่น
ใช่
อืม
ตัวนี้ก็สิบกว่านิ้วละ
มันแพงเพราะอะไรเนี่ย
ก็ ขึ้นแสนละ
มันโตโตมาก มันแพงเพราะโตอันดับหนึ่ง
นี่พันนี้แพงกว่า
ใช่
ใช่
แต่มันจะเลี้ยงง่ายโตไวกินอะไรก็ได้
แล้วก็ไม่เป็นยูริกด้วย
ไม่เป็นยูริก
อืม
แพงกว่าหมายถึงซื้อขายกันแพงกว่า
ใช่ครับ
อืม
อันดาบ้ามันต้องนำเข้าครับ
ใช่
ตัวเนี้ยเพาะไทยรุ่นแรกครับ
โอ้ย อู้อู้
ต้องมีใบอนุใบอนุญาตใช่ไหมครับเนี่ยพี่
ใช่ไหม อ๋อพี่ไปเอามาจากไหนเพราะไทยอ่ะ
ฟาร์มที่เขาเพาะได้
อยู่
โอ้ย
โอ้หนูเห็นใน
ที่เอา
โอ้
คลิปอยู่
อโลวาน่าที่ขาย
ยอยาก กิน
อุ้ย
ปลาครับ
ชื่อท
อุ้ยีตกใจหมดเลย
อันเนี้ยคือเพาะไทยรุ่นแรกฮะ
อุ้ยสุดยอด
ว้าว
ฮะ
แต่
ดีระวังนะ
ซูกาต้า
เขาก็จะมีไข่ให้แล้วก็ชิปให้
เต็มเลยข้างหลัง เนี่ยเหยียบอีกแล้วดู
ค่ะ
ใช่
ดูดู
ไทย
สองตัวเนี้ยเพาะไทยรุ่นแรก
มันซูกาต้าเขาชอบสังคมไหมเนี่ย
ใช่ครับอาดาบ้าจะชอบอยู่เงียบๆอยู่เงียบ
เขาอยู่ด้วยกันได้ไหม เขาอยู่ด้วยกันเขาจะชนกันไหม
ๆอาดาบ้าซูกาต้าชอบไปยุ่งกับเขาอาดาบ้าจะขี้กลัว
อ๋อถ่ายรูปให้หน่อยกับอาราบ้าอุ้ยได้เห็นอาราบ้าตัวจริงด้วยเอา
อาดาบ้าจะขี้กลัว
อาดาบ้า
อุ้ย ภาคินครับอืมเดี๋ยวก็โตแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาใหม่เนอะลูกเนาะถ้าแม่พามา
ใช่
อืม
โอ้จองตัว อีกหน่อยอุ้ยอย่ามารุมฉันนะ เยี่ยมเยี่ยม
จะแตกต่างกันเลยอาดาบ้ากับซูกาต้า
หวาย
ซูกาต้าจะวิ่งเข้าหาคนนะอาดาบ้าจะวิ่งหนีคน
วิ่งออกก็วิ่งเนีย่น
ใช อาดาบ้าจะเป็นเต่าขี้กลัวครับ
แล้ว
ต้อง
อุ้ยเดี๋ยวแป๊บเดียวสามปีก็โตแล้วเนี่ย
นี่ไข่ฟองหนึ่งเท่าไหร่ไข่
อาดาบ้าเพิ่งเพาะไทยได้ประมาณสามปีครับเพิ่งเพาะในไทยได้
ถ้าเพาะในไทยต้องมีใบ
อ่าส่วนมากจะนำเข้าจากต่างประเทศ
อ๋อคือซื้อมาก็คือแพงแล้ว
อาดาบ้ามันมัน คือมันต้องอายุสี่สิบห้าสิบปีถึงจะเริ่มผสม
มาแล้ว
แต่ถ้าพอฮะ
ได้
อ๋อ
ใช่ อาดาบ้าอยู่ได้ถึงสองร้อยปี
มันแพงเพราะ
สี่สิบห้าสิบปี
สี่สิบห้าสิบปีนี่คือเข้าช่วงผสม
ใช่ ผสมพันธุ์ไม่ได้ง่าย
มีหน้ามันแพง
มันมันแพงเพราะว่ามันมันกว่าจะได้ผสมได้ คือคนที่เพาะเพาะเพาะไทยได้เนี่ยเขาเลี้ยงมาเป็นสิบสิบปีแล้วครับกว่าเขาจะเริ่มผสมได้ อันเนี้ยรุ่นรุ่นหนึ่งที่เพาะที่เกิดในเมืองไทย
อุ๊ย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 พี่ถ้าเกิดในเมืองไทยนี่ต้องมีใบในครอบครองไหม
อาดาบ้าไม่ต้องครับอาดาบ้าไม่ติดไซเตส
โอ้
แต่ว่าส่วนมากเขาจะทำชิป
อ๋อไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ เขาจะทำเขาจะทำเป็นชิปให้เราจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ครับเพราะอันดาบ้าไม่ติดไซเตส
อืม
เหมือนเหมือนซูกาต้าเลยไม่ติดไซเตส
แต่ถ้านำเข้าต้องมี
นำนั่งเข้าก็จะมีใบเอกสารนำเข้ามาฮะ
ดีดีใจเย็นลูกดีดี
แต่ว่าแต่ว่าไม่ห้ามเลี้ยงเลี้ยงได้
ข้างหลังข้างหลังอีก
อืม
เลี้ยงได้ กินง่ายครับ กินได้ทุกประเภท กินผลไม้กินอะไรได้หมด เขาชอบชื้นๆถ้าอันดาบ้าเลี้ยงชื้นๆเขาจะกลมแบบเนี้ย
อืม
ถ้าเลี้ยงถ้าเลี้ยงถ้าเลี้ยงแบบ
เราต้องไปแล้วลูก
อีกแล้ว
แบบสุกาต้าก็จะเป็นนูนๆ
ต้องไปแล้วลูกนะ
อุ้ย
พี่บิ๊กออกมาแล้ว
ไม่อยากไป
อีกแล้ว
ไอยักษ์มาแล้วไอยักษ์
ดีเดี๋ยวต้องไปหาคุณยายนะลูกคุณยายรอนะ
ตัวเล็ก
ดีเราต้องไปข้างนอกลูกวันนี้คุณยายรอ
โอ้ยมาลุมแล้ว
พี่บิ๊กออกมาแล้วครับ
บายบายลูกบายบายครับ
บิ๊ก
ไอ้ยักษ์มาแล้ว ไอ้ยักษ์
โอ้ยเปื้อนโคลนอะ โอ้ยแม่มันยางใส่เลยเนี่ย
ภาคินดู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 ตัวอย่างภาคิน
ไปกินขึ้นหลังแล้วไปกินขี่หลังก็ตัวโตเลย เออลูกอันนี้จะสามสิบปีแล้วเนี่ยโอ้ยยางใส่โค้นเป็นวะ
ขุนแห้ง
เอ้ยอย่าง
มันไข่บ่ล่ะ
ใครอยู่เนี่ยย่างหอนหนาผสมพันธุ์มันกับขุดขุดซ้ายขุดอีก เมื่อไหร่ตัวจะโตเท่านี้เนี่ยที่อยู่บ้านเนี่ย เมื่อไหร่รู้
ยาลูกหลานเล่นมือ
จะดูเบื่อแล้วเหรอไม่เบื่อพี่เต๋าแล้วหรือไง
โอ้
เขาอาหารกันนะคือกันเด้อระหว่าง
เมื่อวานแล้ว
โอ้สี่สิบห้าสิบตัวก็บ่นักก็บ่
หลายกิโลมากให้อาหาร ให้ผัก
แกให้ข้อมูลดีว่าเหมือนสัมภาษณ์อันนี้เราเลยเหมือน
เออเราก็จะภูมิใจที่เลี้ยงเหมือนเขาเนี่ยแหละถ้าเลี้ยงก็อยากจะบอกคนนำเสนอ
ภาคีนเป็นไงบ้างลูก
ดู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 
ภาคินเป็นไงบ้างลูก มาดูเจ้าเต่า มาดูพี่เต่า
เออจะหนูเบื่อแล้วเหรอ
เห็นเบิ้งอะบ่เลย
พี่เต่าเยอะแยะเลย
ไปพูดแล้วโอ้ยเจ้าตัวยักษ์นั่นตัวผู้ด้วยนะแม่
อืมตัวแม่มันนี่
เบิ่งเต่าแล้วเบิ่งอันนี้ครับ
แม่ บันเบิงอะ
เบิ่งแพะครับ
แต่ว่าตัวผู้นะหนูว่าอันข้างหางมันสียาว
ไหนเจ้ากระต่ายอยู่ไหน
ข้างหน้าอยู่ข้างหน้ามันจะยาว
ไหนกระต่ายอยู่ไหน
โอ้ยยังไงหนูไม่อยากกลับบ้านอ่าพี่ตาต่ายเยอะเยอะ
มาเลย มาเลย มากินอาหารเลย
เอาเอาอาดาบ้าเข้าไปแล้ว เตาอาดาบ้ายางใหญ่เลยเนี่ยคันยามันใหญ่นี่แซงซุ้มนี่เลยเด้นี่
แม่ราคาเป็นแสนเลยอันเต่าอันที่ดำๆเมื่อกี้เนี่ย
สีดำ
อืม
แย่งกันกินแล้ว มาดูเจ้ายักษ์อาบน้ำดีกว่า
ล้างตัวครับ
เจ้ายักษ์อาบน้ำ
เต่าแล้วเรียกลุงเต่าแล้วเนี่ย
เหมือนล้างอัฐิ
อืมหากินเป็น
ไม่งั้นเดี๋ยวโคลนแห้งแล้วก็จะเขา
เลี้ยงลุงเต่า
ล้างยาก
จะติดแข็งๆครับ
แต่เขาชอบน้ำนะไอ้เจ้าตัวนี้เลย
ชอบครับ ตัวนี้ชอบชอบน้ำมาก
อืม
แต่ดาบ้าก็เล่นน้ำอยู่อย่างเงี้ย
วายโอ้ยเผลอไม่ได้เลยเนี่ยอืมวายโตมาก เดินไปไหนก็ตามล่ะ
ใช่ครับ
นี่พี่ซูกาต้าชอบมาเล่นกับเรา อะไรลูกหืมพวกหนูจะเอาไหม เอาพี่เต่ายักษ์ไหม
อันดาบ้าจะชอบแช่น้ำตื้นๆอย่างเงี้ย
เอาไหม
อืม
เอาไหมไม่พาเอากลับบ้านเลย <laughs> ขโมยกลับบ้านจะเลยหนูเอาขึ้นรถไปเลย
ถ้าถ้ามีกำลังนะอันดาบ้าเลี้ยงง่ายที่สุดเลยครับ
เนาะหนูก็ว่าเห็นในคลิปเขาว่างั้นแหละ
ใช่ เลี้ยงง่ายตายยาก
เพราะมันเป็นยูริ กินได้หมด
ไม่ป่วยเลยครับ กินได้ทุกอย่างกินผลไม้ก็ได้
ใช่ แล้วก็โตไวด้วย
แต่ตุ๊กตากินผลไม้มากไม่ดีครับ
อืม
อยู่ถึงสองร้อยปีโอ้
ใช่โตใหญ่ด้วยครับ
เผลอแป๊บเดียวใหญ่เท่าตัวนี้เลยแหละ
ใช่ครับ แถมโตขึ้นก็ได้ราคาด้วยอันดาบ้า
ใช่หนูเห็นตัวละหลายล้านด้วยแหละ
ใช่ครับ ใหญ่สุดขายอยู่สองสามล้านก็มีครับ
ใช่
ตัวแบบใหญ่มาก อันนั้นก็เลี้ยงมาสามสิบสี่สิบปีเหมือนกัน
อันโมนิสีดำทางใหญ่นี่ใหญ่กว่านี้อีกด้วยนี่เนาะ
ใช่ ใหญ่กว่าตัวนี้ครับ
ใช้เวลาไม่นานเท่าตัวนี้ด้วย
ใช่ครับ ตัวนี้สามสิบปีอันดาบ้าใหญ่กว่านี้อีกครับ
ค่ะ
แต่เสียอย่างเดียวเขาเป็นเต่าที่ขี้กลัว
ครับครับ
อืม
เขาจะไม่เชื่องกับคน
ครับ
ไม่ค่อยเล่น
ครับครับ
ไม่ค่อยเล่นใช่
กับเรา
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ
ใช่เช้าเก็บรอบหนึ่งครับ เป็นกองเลย เย็นก็อีกรอบหนึ่งครับ
สวัสดีครับ
คือวันหนึ่งก็เป็นกิโล
บ๊ายบายบ๊ายบายพี่เต๋า
โอ้โหเห็นอีกเลยบาทมือได้หนึ่งไว้นี่
ลองถ่ายอันนี้ไว้ให้หน่อยสิฝ้ายไว้ใน
วันชันเสาร์
ฮะ
เอ้ยแต่ดูในเพจก็ได้เหรอวะ
ปิดวันจันทร์
คลิปนี้สวัสดีครับ